Kubota L3218SP นะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับรถสวยใช้งานน้อย400ชั่วโมงนะครับ รถขนาด32แรงนะครับ3สูบนะครับรถก็มาเป็นตัวเปล่านะครับแต่ body อะไรสวยเลยนะครับคันนี้สีเดิมๆนะครับสีเดิมๆเลยพวกนี้นะครับสติกเกอร์อะไรของเขาเดิมๆอยู่ครบหมดนะครับ เบาะเป็นเบาะเดิมนะครับเนี่ยสติกเกอร์ของเขาเดิมๆนะครับอยู่ครบหัวน้องหัวน็อตอะไรก็ยังดูขาวๆใสๆอยู่นะครับ ฝาครอบเกียร์นะครับยังไม่เคยแกะนะครับท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดเหมือนกันนะครับเนี่ย พวกนี้คือสีเดิมๆทั้งหมดนะครับไม่เคยแกะเลยนะครับคันนี้ ไม่ว่าจะซีลล้อหน้านะครับลูกหมากคันส่งหน้ายังเป็นของเดิมโรงงานอยู่นะครับ พวกยางหน้ายางหลังก็เป็นของติดรถมาเลยนะครับก็ยังถือว่าสภาพดี รถคือเข้าไปทางรถใหม่เลยแหละอันนี้นะครับนี่ดูด้านท้ายนะครับ marking จากโรงงานนะครับอยู่ครบหมดซีลล้อซ้ายขวานะครับยังไม่เคยแกะฝาบนนะครับเดิมๆไม่เคยแกะเลยนะครับเนี่ยดูหัวน็อตอะไรต่างๆนะครับอยู่ครบหมดนะครับรถก็จะเป็นรถไล่สีเดิมๆนะครับ ประมาณนี้นะครับด้านท้าย คือซื้อไปใช้งานพวกนี้ไม่จุกจิกนะครับไม่เหมือนรถเก่านะครับ ไม่ต้องคอยห่วงซ่อมห่วงอะไรนะครับ สตาร์ทติดทำงานได้เลย เนี่ยพวกนี้สีเดิมๆทั้งหมดนะครับพวกเครื่องอะไรพวกนี้ก็เดิมๆนะครับเครื่องเขาไม่เคยแกะเลยเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดอีกทีนึงนะครับซีลล้อด้านนี้ก็ยังไม่เคยแกะเหมือนกันเนี่ยพวก mark นะครับจากโรงงานเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะครับไม่เคยแกะเลยคันนี้ รถสวยๆนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ L3218SP พาดูเครื่องยนต์ต่อนะครับ น้ำนะครับน้ำปกตินะครับไม่ฟองไม่ดันนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ เสียงเครื่องปกติสตาร์ทติดง่ายนะครับเสียงเครื่องไม่มีเคกนะครับพวก เครื่องยนต์เขายังไม่เคยแกะนะครับตั้งแต่ปั๊มน้ำตัวหน้านะครับ หัวฉีดอะไรต่างๆปั๊มเชื้อเพลิงนะครับไม่เคยแกะนะครับ ฝาครอบวาล์วอะไรพวกนี้เดิมๆหมดนะครับ เนี่ยพวกชุดหม้อกรองอากาศนะครับพลาสติกนะครับแล้วก็ไอ้พัดลมนะครับไม่มีแตกไม่มีหักอะไรเลยนะครับเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบหมดนะครับ เนี่ยฝาครอบวาล์วเดิมๆไม่เคยแกะเลยนะครับเสื้อสูบอะไรเดิมๆเลยนะครับรถสวยนะครับรถสวย อ่ะนะครับเดี๋ยวลองขับดูนะครับ L32 นะครับก็ ถือว่า เหมาะกับใช้ส่วนตัวนะครับเอาไว้ใช้งานแบบทั่วๆไปนะครับอเนกประสงค์นะครับก็ถือว่าเป็นรถ คือก็ไม่เล็กไปนะครับแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับก็ใช้งานคล่องตัวนะครับระบบเกียร์มันก็เป็นแบบ synchro shuttle หน้า8หลัง8นะครับเกียร์เดินหน้าถอยหลัง มันเท่ากันนะครับมันก็จะคล่องตัวนะครับเวลาเราเดินหน้าถอยหลัง อันนี้เกียร์2นะครับเกียร์2กระต่าย อ่ะเกียร์3นะครับ4นะครับ เนี่ยวงเลี้ยวก็ถือว่าแคบนะครับ คล่องตัวนะครับ ถอยหลังอะไรก็ปกติเลยนะครับไม่มีหอนไม่มีอะไร อ่ะ ก็ถือว่าโอเคแหละรถนะครับ <coughs> ก็ บางทีนะครับลูกค้าที่เข้ามาส่วนใหญ่ สมมุติว่ามีพื้นที่มีอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะมองแบบรถไถแบบคันเล็กๆนะครับอย่างพวกรุ่น B รุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าถามผมนะครับผมว่า ไซส์เนี้ยสำหรับเริ่มต้นนะครับใช้งานทั่วๆไปนะครับสภาพพื้นที่ที่แบบ ทั่วๆไปเลยอ่ะไม่ได้แบบปรับมาจนเรียบแล้วอะไรเงี้ยผมว่าไซส์เนี้ยกำลังเหมาะสมนะครับก็คือกลางๆนะครับกลางๆแต่ค่อนไปทางเล็กนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับคือใช้งานหนักๆมันก็ไม่ค่อยไหวหรอกนะครับแต่ก็ถือว่าใช้งานแบบทั่วๆไปนะครับก็แก๊กๆอะไรเงี้ยผมว่าเอาได้นะครับแล้วมันรถไม่เก่ามากไม่จุกจิกนะครับไม่จุกจิกแน่นอนนะครับเอาไปใช้มันค่อนข้างจบไม่เหมือนรถเก่านะครับ ก็คันนี้นะครับรถปี65นะครับ เลขไมล์อยู่400กว่าชั่วโมงนะครับราคาตัวเปล่านะครับอยู่ที่ 249,000 บาทนะครับ แล้วเดี๋ยวทางร้านจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองให้นะครับเช็คไฟให้พร้อมใช้งานเลยนะครับรถสวยนะครับสภาพใหม่ๆนะครับ ลูกค้าแบบไม่เคยใช้นะครับไม่เคยใช้รถไถนะครับมือใหม่ผมว่าตัวเนี้ยเอาไปมันจบกว่านะครับ ไปเล่นรถเก่าแล้วเดี๋ยวมันเป็นนั่นเป็นนี่นะครับมาปวดหัวซ่อมอีกนะครับ ซ่อมมันก็มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับเนี่ยกัดฟันเอาไปเนี่ย200,000 กว่าใช้งานได้เลยนะครับ แล้วมันไม่มีอะไรด้วยนะครับรถมันใหม่เลยนะครับ สนใจก็โทรมาได้นะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ระยองนะครับเบอร์โทร 0994945351 นะครับหรือจะแอดไลน์นะครับวิดีโอคอลมาดูรถก่อนก็ได้นะครับ ID ไลน์ของผมนะครับก็ 0994945351 นะครับยังไงสนใจก็โทรมาได้เลยครับ